ต้นสังกัดแจ้งข่าวเศร้า นักแสดงสาวเสียชีวิตแล้ว เอน่า เอนเตอร์เทนเมนต์แจ้งข่าวผ่าน X ว่า นักแสดงสาวในสังกัดอย่าง อิกาวะ รูเนะ วัย 31 ปี เสียชีวิตแล้วจากปัญหาสุขภาพ และได้เข้ารับการรักษาตัวมาระยะหนึ่ง ก่อนจากไปเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ท่ามกลางคอมเมนต์สุดอาลัยจากแฟนๆ อิกาวะ รูเนะ เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 1992 ปัจจุบันอายุ 31 ปี เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน เนื่องจากปัญหาสุขภาพ เป็นลูกครึ่งสเปนฟิลิปปินส์ โด่งดังจนเป็นไวรัลในโลกออนไลน์จากรายการ Wednesday Downtown และมีผลงานแสดงหลายเรื่อง เช่น ภาพยนตร์ God Ladies vs Warumen ซีรีส์ Knife of Angel ซีรีส์ Tale of the Unusual ภาพยนตร์ Tokyo Revenger Live Action ซีรีส์ Crime Family 2023